คือเป็นโครงการบ้านคอนโดเนาะที่เรารู้จักกันดี แล้วก็ คือวันนี้เนี่ยสิ่งที่ทางแสนสิริอยากจะบอกกับทุกคนก็คือพวกเราทำทางแสนสิริเนี่ยเขา คิดทุกอย่างมาเพื่อทุกคนจริงๆ ตอบโจทย์ทุกๆคนจริง ๆ อะไรอย่างนี้ครับผมวันนี้ก็ได้มาแชร์ไลฟ์สไตล์ตอนเราอยู่บ้านให้พี่ๆได้ยินให้พี่ๆฟังกันให้ คนที่ดูไลฟ์ลูกค้าลูกบ้านแสนสิริคนที่ follow page แสนสิริ PLC ได้ติดตามกันครับผม
ครับสำหรับของมุมมองของอาเล็กเองจะเป็นแบบแนวไหนตกแต่งสวนป่ะเพราะช่วงนี้เราก็จะแบบ
ข้างต้นไม้
คือเราอะยังไม่ลงไปถึงสวน
เออ
เออ
อืม
คือเราเอาต้นไม้แต่ว่าเรายังไม่ลงไปถึงเอาลงดินอะไรอย่างนี้ เรายังอยู่ในกระถางอยู่
อืม
แต่ว่าก็ จะไปแล้วแหละ จะไปลงดินแล้วแหละ
อืม ครับเห็นเมื่อกี้ได้แบบมีการแบบได้ชมหรือเห็นบรรยากาศนะชอบมุมอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
คือเล็กชอบที่ คืออย่างที่นี่คือคาวะเฮาส์ครับผมจริงเขามีมันเป็น community เลยอะโซนนี้ชื่อ T77 ครับผมจะมีคอนโดหลายๆหลายๆคอนโดของแสนสิริอยู่ในนี้หมดเลย
อืมคือครบ อืม
แล้วก็ไม่มีแบบ มีวิลล่า มี community mall อยู่ในนี้ มีโรงเรียน มีโรงพยาบาล มีหมอฟัน มีอะไรคือเขาครบเลยครบครบครบหมดเลย
มีร้านอาหาร อืม
ซึ่งเราชอบตรงเนี้ยมันเหมือนแบบเป็นเมืองเล็ก ๆ ที่อยู่ที่เป็นเมืองเล็กๆที่สงบสงบแต่ว่าอยู่จริงๆแต่จริงๆเราข้างนอกคือเป็นกลางเมือง
อืม
ต้องจัดสักห้อง
อยากเหมือนกัน
<laughs>
เคยส่งรูปไปให้พ่อดูแล้ว
อ่าก็คือมีความคิดก็คืออยากจะได้เก็บไว้หรือว่ายังไงอเล็กหรือว่า
ใช่มันก็ดีอะเรารู้สึกว่า
ตรงๆ
บิดข้างนิดนึงตัวได้ดูเล็กลงไง
เอ๊ะ
แต่ว่า
เกลียดว่ะ
<laughs> เรารู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่ทั้งน่าอยู่แล้วก็น่าลงทุนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมครับอ่ะเชิญชวนหน่อยเพราะว่าเหมือนเป็นการเปิดตัวแล้วจะแบบใครอยากจะมาจองอะไรอย่างงี้อยากจะแบบครบหรืออยากมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ของแสนสิรินะฮะก็ เล็กก็เชื่อว่า เขาทำอะเขาคิดทุกอย่างอะเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าลูกบ้านคนที่มาอยู่อาศัยจริง ๆ เพราะว่าบ้านมันเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตเนาะ ก็อยากลองเชิญชวนครับผมช่วงนี้เนี่ยโปรเยอะมากเนาะช่วงโควิดนะเนาะ
เนาะ
โปร
โปร
ลดเยอะ
ลดเยอะมากนะฮะก็ใครที่สนใจกำลังมองหาอยู่ที่อยู่อาศัยหรือว่ามองหา ที่สำหรับลงทุนอะไรก็ลองดูครับของแสนสิริครับผม
อืมครับเป็นไงบ้างได้มาออกอีเวนต์บ้างเนาะหลังจากไม่
โอ้โหใช
อยู่ที่บ้าน
่ กี่เดือนแล้วเนี่ย
2 เดือนกว่าแล้ว
สามเดือนนะ
สอง
ก็ตื่นเต้นครับ
เออ
นี่ก่อนขึ้นเวทีก็ คุยกับแขกอีกคนนึงก็ตื่นเต้นแบบตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไม่ได้ออกอีเวนต์นานมากเลย
ปรับปรับ
ถือเป็นอีเวนต์แรกไหม
เหมือนเป็นอีเวนต์แรกๆเลยตื่นเต้นเหงื่อแตกแบบ
เออ
เอาทิชชู่ซับใหญ่เลย
รับมือยังไงปรับตัวยังไงบ้างสำหรับเราเอง
หายใจครับผมหมายถึงก่อนขึ้นเวทีหรือว่า
ว้า ช่วงนี้
ปรับตัวช่วงโควิด
ช่วงโควิดเตรียมตัวไงบ้างออกงานอย่างเงี้ยค่ะ
เออช่วงนี้ที่จะต้องกลับมารับงานแล้วอะไรเงี้ย
คือมันก็มีทั้งช่วงที่เราได้ดูแลตัวเองเยอะขึ้นกับช่วงที่เราปล่อยเนื้อปล่อยตัวเยอะขึ้น
เออ
คือช่วงแรกที่โควิดได้เราได้หยุดงานอะ
กัน
เรารู้สึกว่าเราแบบ ดูแลตัวเองดีมากโหได้อยู่บ้านได้ออกกำลังกายได้คุมอาหารอะไรเงี้ยดูแลตัวเอง
อ่า
ไปสักเดือนหนึ่งแล้วเราก็ เอ้ยผอมแล้วอ่ะผอมไปอ่ะ
เออ
กินดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ค่อยดูแลตัวเอง
อ่า
อะไรเงี้ยเราก็เลย มีหลายๆช่วงในช่วงโควิดครับผมก็ เป็นประสบการณ์หนึ่งของพวกเราเนาะคนวัยเราทุกเคยไหมไม่เคยเจออะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
<laughs>
<laughs> คนวัยเราทุกคนคงไม่เคยเจออะไรแบบนี้มันก็
เออ
เออ
ถือว่าพยายามมันแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องที่ดี
เออ
อืม
แต่ว่าในเรื่องที่ไม่ดีตรงเนี้ยเราก็พยายามมองหาสิ่งดีๆ
อืม
สิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับชีวิตเราตรงนั้นครับ
เออยัง
ชอบไหมแบบได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ผม อย่างที่บอกมันมีสิ่งที่ดีอยู่ในความไม่ดีของมันฮะก็มันก็จะมี ข้อดีบ้างเราได้ส่วนตัวเล็กเอง
อืม
เราแบบได้พักได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่บ้านจริงๆอะไรเงี้ยมันก็มีครับผม
อืม
อย่างการมาออกอีเวนต์อะไรเงี้ยเราปรับตัวกันได้อย่างว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแบบความ New normal รูปแบบใหม่
คือตอนนี้ลืมไปแล้วว่าเอ๊ะ มุมไหนวะหน้าเล็ก
อ่า
เอ๊ะมุมไหนวะมุม
เออ เอา
อัน
ไหนรอ
เป็นแนวนั้นไปเหรอ
อันนั้นไม่ได้เป็น new normal
<laughs>
อ่ะจริง new normal ของเราเป็นยังไงบ้างในการทำงาน
ของ New normal สำหรับเราอ่ะเออ
ในการทำงานเหรอฮะ คือในเรื่องการแสดงอ่ะมันคงไม่ได้ถึงกับ new normal อะไรไม่ได้มันก็คงเหมือนเดิมแต่ว่าการอยู่ในกองถ่ายการแบบ
<laughs> อืม
การใช้ช้อนกลางการระมัดระวังในเรื่องความสะอาดมันก็เยอะขึ้น
อ่า เออ
อะไรพวกนี้ครับผมแต่ว่าในเรื่องของการทำงานส่วนใหญ่อย่างมาออกอีเวนต์เนี่ยก็คือจะ
อืม
เกือบเหมือนปกติแต่มันก็ต้องมีการ
ระยะห่าง
social distance
อ่าถูก
บ้าง
อืม
ถึงแม้ว่าประเทศไทยของเรามันจะเริ่มคลี่คลายไปด้วยดีแล้วอะไรเราก็
อืม
ต้องระวังให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยฮะในช่วงนี้
แล้วงานของเล็กกลับมายังครับแบบว่ามีติดต่อมาบ้าง
อาหารของเล็กถ่าย มีครับผม
ละครอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
ก็
ละครมันถ่ายแล้ว
ละครถ่ายแล้วครับผม
อืม
อีเวนต์ก็เริ่มกลับมาติดต่อบ้างแต่ว่าช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะต้องถ่ายละครแบบรัวๆอะไรอย่างงี้
อืม
เออ
อ๋อเป็นเรียกว่าอัดแน่นไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะละครเราก็หยุดนานเขาก็ไม่มีอะไร
เออดาราหลาย
on air ตอนนี้ก็ดูแต่ rerun กันไปก่อน
ไม่ดาราหลายคนช่วงนี้จะเจอกับความว่าราคาโควิดอะไรเงี้ยสำหรับเราเจอกันบ้างไหมราคาโควิด
อะไรนะ คือ
ขอลดไง
ขอลดเออมีมาบ้างหรือยัง
คืออ๋อ
มีเขาเรียกว่าต่อราคา
สำหรับเรา
ยังนะครับยังไม่มี
<laughs>
ยังไม่มี
ไม่มีดีกว่าเนอะ
คือเราเล็ก อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เล็กตอบมาตั้งแต่เข้าวงการคือเล็กไม่รู้จริงๆว่าเล็กได้เท่าไหร่บ้าง
เออเออเออ
เล็กไม่รู้ว่า rate ราคาค่าตัวของเราเท่าไหร่เพราะว่า
เออเออ
พี่ผู้จัดการเป็นคนดูแลตรงนี้คุณพ่อเป็นคนดูแลเราก็คือสั่งมาทำโอเครับมาทำรับมา
เออ
อืม
ทำเราไม่รู้เรื่องการคุยราคาอะไรกันหลังบ้านเราไม่รู้เรื่อง
เออ
อืม
แบบมีคนเขามาบ่นว่าแบบผู้จัดการเฮ้ยเจ้านี้เขาขอมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อะไรนะไม่ได้ยินเลยอะ
จริงถ้าเกิดแบบว่าต้องมีรถแลกแจกแถมเราโอเคไหมคะ
ต้องมีรถแจกแจกแถมมีไหมอะไรเงี้ย
ก็ยินดีนะฮะเพราะว่าเราเองเอาจริงๆคือช่วงหยุดโควิดเราก็อยากจะช่วยหลายๆฝ่ายเหมือนกันเราเองก็แบบ
อืม
รีวิวอาหารหรืออะไรเงี้ย
อ่า
หรือเราเองก็บอกเขาไม่ต้องส่งมาเยอะนะส่งมาแค่แบบกินคนเดียวสองคนพอเพราะว่า
อืม
อ่า
เราแบบตั้งอยากจะช่วยเฉยๆอยากจะช่วยจริงๆอะไรอย่างงี้คือเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดว่าจุดไหนเขาต้องลำบากจริงๆ
อ๋อ
ช่วยได้ก็ช่วย
หรือว่าแย่จริงเราช่วยได้ก็ช่วย
อ่า
อ่า วันนี้ก็เลยเป็นวันครบรอบ1
อืม
ปีของการกินของอาเล็ก
ใช่ครับผมวันนี้อาหารของเล็กครบรอบ1 ปีแล้วครับ
เออ
เออ
ผม ก็
คือต้องกินเยอะกว่าเดิมไหม
มันก็เป็นรายการที่ทำให้เราได้ทำอะไรเยอะขึ้น แล้วก็อ้วน
เออ
อืม
ขึ้นในขณะเดียวกันนะฮะ
เป็นไง
ก็ดีใจครับผม ตอนแรกคือเราไม่ได้เคยไม่เราไม่ได้หวังเราว่ามันจะมาถึง1ปีอะไรเงี้ยเราก็กะทำเล่นๆไปเรื่อยแต่ว่า
อืม
กลายเป็นว่าตอนนี้มันก็ มา1ปีละเราก็
อืม
happy แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนครับผม
คนติดตามมันเพิ่มขึ้นบ้างไหมครับเพราะว่ามันเห็นมีไอจีอะไรอย่างเงี้ยของเราด้วยไว้สำหรับ
มันก็เพิ่มขึ้นทยอยทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะแต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นรายการอาหารเนาะรายการอาหารมันก็มีเยอะแยะคนไปกินนะมันก็มีเยอะแยะมันก็อาจจะไม่ได้แบบอุ้ยตู้มคนดูเป็นล้านคนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็คือความสุขเล็กๆน้อยๆของเราที่อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนอีกอย่างหนึ่งคือได้ช่วยร้านอาหารด้วย
อืม อืม แล้วช่วงนี้เรากลับมาทำงานแล้วเราจะมีโอกาส
ทำอีกไหม
ได้ไปแบบเออเพราะว่ามันจะมีเวลาทำอะไรติดอะไร
อะไรติดฮะ
ได้ติด
ได้ติดเอาออกเอาลงมาเออเอาออกอีก
ยัง
เออ
เออ ลืมคำถามประมาณ
เราก็อะไรนะ
คือช่วงนี้จะมีเวลาทำคลิปอะไรอย่างงี้ไหม
ก็ต้องแบ่งเวลาฮะคือเหมือนเดิม
เออ
อืม
เราก็คือแค่ทุกวันนี้ก็กลับไปใช้ชีวิต ที่เราเคยใช้ก่อนโควิด
อืม
แค่มีเรื่องการ social distancing เราก็ต้องแบ่งคิวแบ่งเวลาของเราให้ดีเหมือนเดิมละเราจะไปนั่งเอื่อยๆอืดๆไม่ได้ละ
อืม อืมแล้วโควิดต้องห่างกับแฟนไหมครับ
ก็ตอนนั้นก็เจอกันน้อยลงฮะเจอกันน้อยลงเราเองก็ไม่อยากให้
อืม
ที่บ้านเราเครียดด้วยเรื่องแบบออกไปข้างนอกเราก็พยายามอยู่บ้านกัน
เออ แสดงว่าที่บ้านซีเรียสมากกับการที่แบบว่าถ้าเกิดใครออกไปข้างนอกก็กลัวจะเสีย
ช่วงแรกๆช่วงแรกๆฮะช่วงแรกๆ
อืม อืม
ก็ต้องซีเรียสเนาะเราทุกคนก็คือตอนนั้นก็คือเขามีรณรงค์ให้อยู่บ้านกันเราก็ทำตาม
อืม เห็นแบบเต้ยเรียนจบแล้วปริญญาโท
ครับ
เป็นไงบ้างเห็นไป congrats แล้ว
มันก็กันหรือยัง
คือเราอ่ะตอนนั้นเราได้มีส่วน ช่วยเราได้ไปช่วยครับผมมีโอกาสไปช่วยตอนที่เขา
เป็นโปรเจกต์เขาเหรอครับ
ตอนทำ thesis ฮะเขาไปสัมภาษณ์เรื่องเต่าทะเลอะไรอย่าง
อ่า
อืม
อ๋อ
งี้เรื่องเต่ามาเฟืองเราก็ได้ไปช่วยด้วยอะไรอย่างงี้
ช่วยยังไงบ้าง
ก็ไปช่วย <laughs> ตอนนั้นไปช่วยถือของไปช่วยถ่ายรูปเรา
รีเสิร์ช อ๋อ เราไปช่วย research ทำ
นึกว่า
ไม่
ข้อมูลอะไรอย่างนี้
จะทำ
มีความรู้เราไม่มีความรู้ครับ
อ๋อ เออ
เออ
ผม
ดีใจเขาไหมเพราะว่าเขาก็แบบทำงานไปด้วยไหนจะต้องแบบเรียนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ประสบ
อะไรนะฮะ
ดีใจกับเขาไหม
จริงๆดีใจอยู่แล้วครับผมเพราะว่ามัน คือเราเห็นเขาเหนื่อยกับการทำ thesis อะ
อืม
พอจบมาได้เราก็เออดีใจด้วยอะไรอย่างนี้จบสักที
อืม
มีของขวัญไหมหรือยัง
ไม่ได้มีเป็นพิเศษครับผม
แต่ว่า
อืม
ไม่มีเป็นพิเศษไม่มีไม่มี
มีเหรอ อืมตาใสนะ
ไม่มี
แต่เขายังไม่มีแผนใช่ปะยังไม่มีกำหนดการออกมาว่าจะยังไงอะไรนะยัง
ไม่มี
เออ
ยังไม่
ไม่รู้ใช่ปะ
ตอนนี้มันก็ยังไม่มีหรอกนะฮะว่าหมายถึงรับปริญญาใช่ไหมเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
อืม อืม เดี๋ยวค่อยไปลุ้นช่วงนั้นเนาะเผื่อแบบ
ครับ
เออจะได้ซื้อ
ซื้อของให้
ฮะ
อืม
เออ
โอเคไหม
เอาเรื่องรูปไหม
ได้ปะ
ก่อนหน้านี้มีคนแชร์รูปนั่งเสื้อใส่เสื้อดำ
อุ้ย
โฟกัสหลุดอีกแล้ว
ครับ
รู้ใช่ไหมรูปไหน
รู้ครับผม
เออ
หลายคนโฟกัสผิดจุดอะค่ะ
เขาก็โฟกัสกระถางต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนี่ใช่ไหม
อ่า โอเค
พี่ก็มองก็มาเหมือนกัน
ใช่ใช่พี่
คือตัวเราเองเรา เราเห็นแล้วนะแล้วเราก็เห็นคอมเมนต์ต่างๆนานาเงี้ยคือเล็กเองจริงๆเป็นคนไม่ได้คิดอะไรมากหรอกเป็นคนเราไม่ได้คิดอะไรมากหรอกแต่ว่าเล็กรู้สึกว่า การให้เกียรติกันมันสำคัญ คือเล็กไม่ได้โกรธนะเล็กเองก็รู้สึกไม่ได้รู้สึกอะไรมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่า บางทีถ้ามันไปเกิดกับคนอื่นหรือเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคนอื่นหรือเป็นเพศอะไรก็ตามเนี่ยฮะบางทีเล็กรู้สึกว่าเรื่องเหล่านี้การให้เกียรติกัน มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
แสดงว่าเราไปเจอคอมเมนต์
จริงเราเห็นคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่มันไม่โอเค
เออ
เราไม่ได้เห็นขนาดนั้นฮะแต่เล็กแค่รู้สึกว่าเรื่องแบบเนี้ย
เออเออเออ
การให้เกียรติกัน
ได้ ได้ค่ะ
ค่ะจะจบแล้วค่ะ
โอเคครับ การให้เกียรติกันอ่ะมันสำคัญที่สุดอยู่แล้วครับผมแต่ว่าถามว่าในรูปนั้นอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นรอยย่นไม่ใช่หรอกของเราไม่ได้ขนาดนั้น
เออจริงจริงๆคอมเมนต์ไหนที่เราเห็นแล้วมันไม่โอเคมั้ย
ครับผม เราไม่ได้อ่านขนาดนั้นนะแต่ว่าก็คือเห็น
แบบมามี
คือ มันก็คือโดย
เออเออ
รวมส่วนใหญ่มันก็คือเป็นคอมเมนต์ที่ไม่ได้ให้เกียรติกันสัก
ไม่ให้เกียรติ
เออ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 เข้าใจแซวแรง
เท่าไหร่อะไรอย่างนี้แต่ว่า อะไรอย่างนี้ซึ่ง ของคนอื่นบางทีเขาก็โดนหนักกว่านี้ก็มีอะไรเงี้ย
อืม
บางคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องขำๆเมื่อก่อนเลยก็เคยคิดว่ามันเป็นเรื่องขำๆแต่ว่าเรารู้สึกว่ามัน ก็ควรให้เกียรติกันเนาะ
ต้องซีเรียสต้องซีเรียสอืม
ไม่ใช่แค่ผู้ชายนะค
อืมื
อผู้หญิงทุกเพศอ่ะมันก็ต้องให้เกียรติเรื่องนี้กัน
จริงแล้วว่าพอเห็นแล้วมันก็รู้สึกไม่โอเค
ใช่ครับประมาณนั้นว่า มันไม่ต้องเอามาแซวเล่นกันแบบนี้ขนาดนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จริงๆต้องระวังการลงรูปมากขึ้นไหมหลังจากนี้
คือรูปนั้นเล็กไม่ได้ลงเองอ่ะคนที่ลงเขาก็มาขอโทษ
อ๋อเหรอ
<laughs> เราไม่ได้ลงเองเขาก็แบบเห็นแล้วเขาก็มาขอโทษอะไรอย่างงี้เราก็
อ๋อ
ผมไม่ได้เป็นอะไร <laughs> เล็กไม่ได้เป็นอะไร
เออเออเออ แต่ก็ไม่ได้นอยเนาะ
ไม่ได้นอยครับไม่ได้นอย
พี่เล็กขอย้อนถามไปเรื่องความรักนิดนึงพอแบบคู่เราไม่ค่อยหวือหวาไม่ค่อยลงรูปคู่เงี้ยข่าวเมาเรื่องเลิกก็มาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ว่าห่างกันหรือเปล่าอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วอ่ะ เออ เราสองคนฮะเราสองคนได้ทำการตัดสินใจร่วมกันว่าเราอ่ะจะ ลด สถานะลดความสัมพันธ์กันลงมาแบบสักพักใหญ่ๆแล้วแต่ว่าเราไม่เคยได้บอกใครไม่ได้ประกาศให้ใครรู้ครับผม
มันเกิดจากอะไรคะ
เกิดจากอะไรอะฮะจริงๆแล้วเราไม่ได้ทะเลาะกันเลยนะฮะไม่ได้มีปัญหากันไม่ได้มีใครทำอะไรผิด
อืม
เลยแม้แต่นิดเดียวแต่ว่ามันเกิดจากการที่เราก็คบกันมานานเนาะคบกันมาเกือบประมาณ3 ปีเราได้เรียนรู้กันได้ศึกษาได้ทำความพยายามจูนกันเล็กจะตอบกับพี่ๆตลอดว่ามันยังต้องมีเรื่องให้จูนอีกเยอะต้องมีอะไรให้ทำความเข้าใจกันอีกเยอะอะไรเงี้ยฮะ แล้วมันก็เลย เป็นเรื่องของ คือมันเป็นคนที่รักกันจริงๆอะ ปรารถนาดีต่อกันจริงๆคุยกันจริงๆว่า มัน เราควรจะเดินทางนี้กันเราไม่รู้หรอกว่า อาจจะมีทางที่ดีกว่านี้ก็ได้
เออ
แต่ณตอนนี้เราทำความรู้จักกันมา3ปีเราคบมา3ปีเนี่ยเราหาตรงนั้นไม่เจอ
อืม
อืม
เรียกว่าลดมาเหลือเพียงแค่เพื่อนเหมือนเดิม
แล้วณตอนนี้
ใช่ครับผมแล้วเอาจริงๆมันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่ ยาก
เออ
ยากสำหรับเราสองคนมากๆมากเลยครับผมด้วยความที่เราเองก็ พูดตรงว่าเราเองก็ยังรักกันอยู่อะ แต่ว่า มันก็ ด้วยความที่เราสองคนยังรักกันอยู่ยังหวังดีกันอยู่มันก็ถือว่าเป็นโชคดี ที่ ทุกวันนี้เนี่ยเราเองก็ยัง คุยกัน ยังถามไถ่ยังคุยกันอยู่ทุกวันเลยฮะยังถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันยังใครที่มีปัญหาใครที่เครียดใครที่เฟลกับเรื่องนี้แบบนี้ขึ้นมาหรือเรื่องอะไรก็ตามขึ้นมาก็ ยังพร้อมจะเป็น เบาะ รองรับกันและกันคอย support กันและกันอยู่เหมือนเดิมมันก็เป็นจุดที่เราโฟกัสอยู่ในช่วงนี้ว่าเราควรจะต้อง ช่วยกันก่อนเพราะว่าเราเองก็ เสียใจทั้งคู่อะไรเงี้ย
จริงๆเล็กเสียดายเวลาไหมเกือบ3 ปี
เสียดายเวลาไหมอะฮะเสียดายมันต้องเสียดายอยู่แล้วทั้งเสียดายแล้วก็เสียใจแต่ว่า ด้วย คือเราอะ อย่างที่บอกเราคบกันมาช่วงเวลาที่เล็กได้คบกับเต้ยมานะฮะ เราได้โตขึ้นเราสองคนได้โตขึ้นเราได้มีเวลาดีๆร่วมกันเราได้มีประสบการณ์ดีๆร่วมกันได้เรียนรู้ได้ศึกษากันเราเองก็ได้โตขึ้นเพราะเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบโตขึ้นมาแบบดูโตขึ้นพี่ๆก็คงสังเกตได้ใช่ไหมเล็กดูโตขึ้นเล็กแบบคิดอะไรได้เยอะขึ้นมองเห็นอะไรเยอะขึ้นอันนี้ก็ต้องขอบคุณเขามากๆเล็กพูดได้เต็มปากเลยว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มันมีคุณค่ามากที่สุดในชีวิตของเล็ก ถามว่าเสียดายไหมเสียดายแต่ว่าถามว่าเรามีอะไรดีๆให้จดจำกันเยอะครับผม
โอกาสจะกลับเหมือนเดิมไหมเออ
มันก็เป็นเรื่อง
สุดท้ายแล้วจริง
มันเป็นเรื่องอนาคตจริงๆนะเล็กเองไม่สามารถ บอกได้เลยว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปแต่ว่ารู้แค่ว่าทุกวันนี้เรา
เป็นพี่น้องที่ดีต่อ
ทั้งคู่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมากๆเรา support กันและกันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน healthy มากๆนะตอนนี้ครับผม
โอเคครับ
ขอคำถามสุดท้ายค่ะจริงๆเล็กกลัวไหมว่าเต้ยจะถูกมองว่าแบบว่าเป็นเพราะว่า เพื่อนในกลุ่มมีแต่คนที่คบไฮโซทั้งนั้น
ครับจริงๆ จริงๆจริงๆจริงๆ concern มากแบบ
อืม
เครียดกับเรื่องนี้มากฮะ คือ เล็กเชื่อว่าคนที่รู้จักเต้ยดี จะรู้เล็กเองก็จะรู้เล็กจะมั่นใจว่า เต้ยไม่ใช่คนที่เอาเกณฑ์ตรงเนี้ย เกณฑ์ที่เป็นปัจจัยภายนอกอะ มาเป็นตัวตัดสินว่าเขาจะเอาใครเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนจะเป็นแฟนจะเป็นคนรัก
ค่ะ
คือเขาไม่ได้เอาเกณฑ์เหล่านี้มาตัดสินอย่างแน่นอน เรามั่นใจตรงนี้เล็กเชื่อว่าคนที่รู้จักเต้ยดี มั่นใจตรงนี้เหมือนกัน
อืม